สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2024 นะครับ วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็น จะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้สถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับ ก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง หลายพื้นที่หลายเมือง เรามาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐกสิณกันก่อนนะครับ วันนี้กองทัพกสิณ KIA กองกำลัง PDF นะครับ กำลังพล 70 นายนะครับ ได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักฐานทัพของทัพพม่า คมยาที่ 297 นะครับ ที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองตะไน ทหารพม่าตั้งหลักไม่ทันนะครับ ถูกกองทัพกสิณ KIA และกองกำลัง PDF นะครับ ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักในพื้นที่ ในเวลาต่อมาทหารพม่าก็เลยยิงตอบโต้กองทัพกสิณ KIA เช่นกันนะครับ ทำให้มีการปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่เมืองตะไน กองทัพกสิณ KIA และกองกำลัง PDF มีกำลังพลมากกว่านะครับ ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทาง กองทัพกสิณ KIA และกองกำลัง PDF นะครับ เลยปิดเส้นทางเอาไว้ทุกเส้นทางนะครับ ไม่ยอมให้ทหารพม่าเสริมกองกำลังเข้ามาสมทบในพื้นที่เมืองตะไนได้ กองทัพกสิณ KIA และกองกำลัง PDF ได้โจมตีด้วยปืนกล RPG ปืนใหญ่นะครับ อาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับ ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักในพื้นที่เมืองตะไน การปะทะกันได้เริ่มขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ เมื่อเวลา 13 นาฬิกา 20 นาที กองทัพกสิณ KIA และกองกำลัง PDF นะครับ ได้โจมตีด้วยปืนกล RPG ปืนใหญ่นะครับ อาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับ ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทางนะครับ ในพื้นที่เมืองตะไน กองทัพกสิณ KIA ยังใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่งนะครับ โจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน ทหารพม่า คมยาที่ 297 นะครับ ซึ่งเป็นฐานทัพเคลื่อนที่เร็วนะครับ มีกำลังพลไม่มากนะครับ มีกำลังพลประมาณ 40 นาย กองทัพกสิณ KIA และกองกำลัง PDF มีกำลังพลมากกว่านะครับ เลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ทหารพม่าสู้ไม่ไหวนะครับ เนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่านะครับ หลังจากที่มีการปะทะกัน 30 กว่านาที ในเวลาต่อมาทหารพม่าไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ ไม่สามารถที่จะต้านทานกองทัพกสิณ KIA เอาไว้ได้ หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับ กองทัพกสิณ KIA และกองกำลัง PDF ได้เข้ายึดพื้นที่นะครับ ได้พบศพทหารพม่าได้เสียชีวิต 5 รายนะครับ ได้รับบาดเจ็บ 2 รายนะครับ จะได้มีการปะทะกัน หลังจากได้มีการปะทะกัน 30 กว่านาทีนะครับ ในพื้นที่เมืองตะไนนะครับ กองทัพกสิณ KIA กองกำลัง PDF นะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ สามารถยึดฐานทัพของทหารพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับ ในพื้นที่เมืองตะไน วันนี้สถานการณ์การสู้รบในพื้นที่รัฐกสิณนะครับ กองทัพพม่าและกองทัพกสิณ KIA ก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง หลายพื้นที่หลายเมือง กองทัพกสิณ KIA และกองกำลัง PDF นะครับ ก็ออกตามไล่ล่านะครับ ตามเข้ายึดฐานทัพของทหารพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าหากทหารพม่านั้นไม่ยอมถอนกำลังออกจากพื้นที่นะครับ ภายในปี 2025 นะครับ ต้องไม่มีฐานทัพของท่านพม่าอีกต่อไปนะครับ ในพื้นที่รัฐกสิณ วันนี้กองทัพกสิณ KIA และกองกำลัง PDF กำลังพลก็มีเป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้ก็ไล่ออกตามไล่ล่าเข้าโจมตีฐานทัพของท่านพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับ ในพื้นที่รัฐกสิณนะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับกองทัพกสิณ KIA กองกำลัง PDF นะครับ ก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เรามาดูข่าวที่ 2 กันต่อนะครับ วันนี้มาดูความเคลื่อนไหวของรัฐบาลแห่งชาติหรือว่า NUG นะครับ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU กองทัพกะเหรี่ยงแรง KNPP และกองทัพแห่งชาติจีน CNF นะครับ วันนี้ก็ได้มีการจัดการประชุมร่วมกันนะครับ ถือว่าเป็นความร่วมมือกันของกองกำลังหลายกองกำลังนะครับ นำโดยรัฐบาลแห่งชาติหรือว่า NUG ทางกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มนะครับ ก็ได้จัดประชุมร่วมกันนะครับ ในพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU วันนี้นะครับ ทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และรัฐบาลแห่งชาติหรือว่า NUG นะครับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มครับพี่น้องครับ ได้ประชุมร่วมกันหาแนวทางเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศพม่านะครับ ณ เวลานี้ วันนี้นะครับทางรัฐบาลแห่งชาติหรือว่า NUG นะครับ ที่ผ่านมาก็สนับสนุนอาวุธโดรนนะครับ ให้กับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์มาโดยตลอดนะครับ โดยเฉพาะกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU กองทัพแห่งชาติชิน CNF นะครับ กองทัพกะเหรี่ยงแรงหรือว่า KNPP นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลแห่งชาติหรือว่า NUG การปะทะกันระยะเวลา 2 ปีกว่านะครับ ในประเทศพม่าส่งผลให้ท่านพม่าและตำรวจพม่าได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทำให้กำลังพลของท่านพม่าลดลงอย่างมากครับพี่น้องครับ ปัจจุบันนี้ท่านพม่านะครับก็ไม่มีทางเลือกนะครับ ก็เกณฑ์ทหารใหม่นะครับ หลังจากท่านพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับ ก็เลยเกณฑ์ทหารใหม่นะครับ เป็นรุ่นที่ 2 ครับพี่น้องครับ รุ่นที่ 1 ผ่านพ้นไปนะครับ มาถึงรุ่นที่ 2 นะครับ ทำให้กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มนะครับ นำโดยรัฐบาลแห่งชาติหรือว่า NUG กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับ กองทัพกะเหรี่ยงแรง KNPP กองทัพแห่งชาติชิน CNF นะครับ วันนี้กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มนะครับ ก็เลยมีประชุมหารือร่วมกันนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับ ว่าจะเอายังไงต่อไป ณ เวลานี้นะครับ กำลังพลของทัพพม่านั้นลดลงทุกวันครับพี่น้องครับ ทำให้กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มนะครับ ก็ประชุมร่วมกันนะครับ เกี่ยวกับแนวทางการทำงานร่วมกันต่อไปในอนาคตนะครับ จะทำยังไงต่อไปนะครับ จะสามารถโค่นล้มกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายลงให้ได้นะครับ ทางกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ทางหลายกลุ่มนะครับ ที่มาประชุมร่วมกันวันนี้นะครับ ก็ได้พูดคุยหารือกันต่อไป ที่ผ่านมารัฐบาลแห่งชาติหรือว่า NUG นะครับ ก็สนับสนุนอาวุธ และโดรนนะครับให้กับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU กองทัพกะเหรี่ยงแดง KNPP กองทัพแห่งชาติซิน CNF หรือว่ากองกำลัง PDF นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นกองกำลังหลักของรัฐบาลแห่งชาติหรือว่า NUG ในวันข้างหน้านะครับ ทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ที่มาประชุมร่วมกันนะครับ ก็จะมีการหาแนวทางสู้ต่อไปครับพี่น้องครับ จนกว่าจะโค่นล้มทหารพม่าและมินอ่องหล่ายต่อไปนะครับ วันนี้แม้กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ยังไม่สามารถเอาชนะทหารมินอ่องหล่ายและมินอ่องหล่ายได้แบบ 100% นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ วันนี้นะครับ น่าจะเอาชนะประมาณ 50% ครับพี่น้องครับ ที่เหลือ 50% ก็ต้องหาแนวทางที่จะสู้รบต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของรัฐบาลแห่งชาติหรือว่า NUG ร่วมกับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ และประชุมร่วมกัน หาแนวทางสู้รบกับกองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายต่อไป พี่น้องครับ เรามาดูข่าวที่ 3 กันต่อนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองน้ำคำและในพื้นที่เมืองน้ำสั่นนะครับ กองทัพแนวร่วมปะลอง TNLA นะครับ หลังจากที่ร่วมกับกองทัพโกก้างและกองทัพอารักกันเอนะครับ ก็สามารถยึดได้ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือหลายแห่งนะครับ วันนี้ก็ได้ดูแลพื้นที่เมืองน้ำคำและในพื้นที่เมืองน้ำสั่น ทางผู้นำสูงสุดของกองทัพแนวร่วมปะลอง TNLA นะครับ ก็ได้เรียกราชการนะครับ หลายหน่วยงานนะครับ ทางผู้ว่า ปลัด นายอำเภอนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ในพื้นที่เมืองน้ำสั่น และในพื้นที่เมืองน้ำคำนะครับ ได้ประชุมหารือร่วมกันนะครับ จะพัฒนาเมืองน้ำคำและในพื้นที่เมืองน้ำสั่นต่อไป ทางกองทัพแนวร่วมปะลอง TNLA ได้กล่าวว่าจะพัฒนาเมืองให้ดีกว่าเดิมนะครับ ดีกว่าสมัยรัฐบาลทหารพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับ ที่เข้ามาควบคุมในพื้นที่เมืองน้ำคำและในพื้นที่เมืองน้ำสั่น วันนี้นะครับ ในพื้นที่เมืองน้ำคำและในพื้นที่เมืองน้ำสั่นนะครับ อยู่ภายใต้การนำของกองทัพแนวร่วมปะลอง TNLA นะครับ จะทำให้พี่น้องชาวบ้านจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือไม่นะครับ หรือว่าจะมีชีวิตที่แย่กว่าเดิมนะครับ ก็ยังไม่มีใครทราบนะครับ เกี่ยวกับชะตากรรมของพี่น้องชาวบ้านนะครับ มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ พี่น้องชาวไทยใหญ่ พี่น้องปะลอง พี่น้องชาวพม่านะครับ หรือว่าพี่น้องชาติพันธุ์อื่นก็มีเช่นกันนะครับ ในพื้นที่เมืองน้ำคำ วันนี้นะครับ ทางผู้นำของกองทัพแนวร่วมปะลอง TNLA นะครับ ก็ได้ประชุมหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับ เพื่อที่จะช่วยกันพัฒนาเมืองให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ จะพัฒนาได้หรือไม่นะครับ ก็ยังไม่มีใครทราบครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็น การประชุมร่วมกันนะครับของกองทัพแนวร่วมปลอง TNLA นะครับในพื้นที่เมืองน้ำคำ ก็รอติดตามกันต่อไปครับพี่น้องครับภายใต้การนำของกองทัพแนวร่วมปลอง TNLA นะครับจะสามารถพัฒนาเมือง ให้ดีกว่าสมัยรัฐบาลท่านพม่าหรือไม่นะครับหรือว่าจะแย่กว่าเดิมนะครับก็ไม่มีใครทราบเช่นกันครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของกองทัพแนวร่วมปลอง TNLA ในพื้นที่เมืองน้ำคำนะครับเรามาดูข่าวต่อมานะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองเยพิวเขตภูมิภาคนะครับเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ กองกำลัง PDF นะครับเลยเข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักฐานทัพของทัพพม่าคำยาที่ 401 นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ กำลัง PDF นะครับกำลังพล 60 นายนะครับอาวุธครบมือนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักฐานทัพของทัพพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองเยพิว ฐานพม่าตั้งหลักไม่ทันนะครับถูกกำลัง PDF ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทาง กำลัง PDF นะครับได้โจมตีด้วย RPG ปืนใหญ่อาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักในพื้นที่เมืองเยพิว เวลาต่อมาท่านพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กำลัง PDF เช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก กำลัง PDF ยังได้ใช้โดรนโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่งนะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน ท่านพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่านะครับท่านพม่าคำยาที่ 401 นะครับมีกำลังพล 30 กว่านายนะครับเนื่องจากเป็นฐานทัพขึ้นที่เร็ว กำลัง PDF มีกำลังพลมากกว่านะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน กำลัง PDF นะครับได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดอย่างหนักนะครับในพื้นที่เมืองเยพิว กำลัง PDF และท่านพม่านะครับได้มีการปะทะกัน 40 นาที ท่านพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่านะครับไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป หลังจากได้เสียงปืนสงบลงนะครับทางกำลัง PDF ได้เข้ายึดพื้นที่นะครับได้พบศพท่านพม่าได้เสียชีวิต3ราย และบาดเจ็บ5รายนะครับจะได้มีการปะทะกันอย่างหนัก ทางฝั่งของกำลัง PDF นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ3รายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดเนื่องจากเป็นของกำลังเจ้าถิ่นนะครับชำนาญการสู้รบมากกว่า วันนี้กองกำลัง PDF นะครับยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของทหารพม่าเอาไว้ได้จำนวนหนึ่งนะครับขณะที่ทหารพม่าได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป วันนี้กองกำลัง PDF ก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถยึดฐานทัพของทหารพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับในพื้นที่เมืองเยพิวเขตภูมิภาค วันนี้สถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมือง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ